สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว Skill Contest ครับ วันนี้ผมมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ สาม ตุลาคมประกวดปลาครับ ของกิจกรรม Skill Contest กติกาวันนี้ผมมาคุยเรื่องกติกาให้ฟังนะครับ วันที่ สิบสอง เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นะครับ กติกาคือท่านต้องไปทำรูปปลามา รูปปลาของท่านนะครับ เป็นอย่างนี้จะดีมากเลยนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ ดูให้สวยที่สุด รวมทั้งขนาดปลา อย่างนี้ระบุให้เลยขนาดปลา สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ พร้อมกับคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอส่งมาให้เราไม่ต่ำกว่า สามสิบ วินาที ไม่เกิน หนึ่ง นาที แล้วก็ยังมีใบ cer ด้วยนะครับ ส่งมาส่งแนบมาด้วย คราวนี้ส่งมาช่องทางไหนเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้นะครับ ที่ ไลน์ แอท Pesto ก้อย แต่ถ้าเกิดว่าท่านส่งแล้วไม่มีคนตอบกลับ ให้ท่านโทรหาผมเลย หรือโทรหาคุณแนนนะครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวทางเราจะช่วยดูให้ หลังจากนั้นข้อสองนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เราจะส่งรูปทั้งหมดเนี่ยไปให้แต่ละ breeder breeder เป็นคนจ้าร์จก่อนนะครับ breeder เป็นคนจ้าร์จตัดสินทั้งสิ้นเลย breeder ก็จะไปจ้าร์จมาไปตัดสินมา breeder ไดนิชิตัดสินไดนิชิ โอโมสโกะตัดสินโอโมสโกะ ยามาจูตัดสินยามาจู โอยะตัดสินโอยะนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด breeder เขาจะนำกลับมาให้ผม ส่งกลับมาให้ผม พอส่งกลับมาให้ผมปั๊บ ในวันที่สาม โอโมซัง โอโมซาโกะ โอโมซังจะเป็นคนประกาศทั้งหมดเลย ว่าใครติดรางวัลอะไร และในวันที่สามจะเป็นวันที่เราไลฟ์สดด้วยนะครับ หลังจากนั้น และ Grand Champion ล่ะทำยังไง Grand Champion โอโมซังไม่ได้ตัดสินครับ Grand Champion คนที่ตัดสินคือเอ่อทาคาฮิโร่อิซุกะนะครับ ก็คือเจ้าของฟาร์มมาซุเอะซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับ จะเป็นผู้ตัดสิน Grand Champion ของปลาทั้งสี่สายพันธุ์ คราวนี้แล้ว Grand Champion ท่านที่ตัดท่านที่ได้ Grand Champion แล้วเป็นยังไง เราจะไม่มีเลื่อนตำแหน่งนะครับ ไม่มีเลื่อนเราจะไม่มี reserve นะครับ ไม่มีตัว reserve ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย owner take all owner take all หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าท่านเป็นโชว่า Grand Champion โชว่าแชมเปี้ยนไดนิชิ ท่านได้ Grand Champion เพสโตท่านก็จะได้สองถ้วยเลย เอาละครับ ครั้งนี้เตรียมปลากันให้ดี เพราะท่านจะได้สองถ้วยเลยนะครับ ไม่ได้ได้ถ้วยเดียว Owner Take All ครั้งนี้เราไม่มีแบ่งปันนะครับ สนุกสนานแน่นอนและอย่าลืม หลังจากนั้นพอทากาฮิโร่อิซุกะ ขอเจ้าของฟาร์มมัตสึเอะ Koi Farm ตัดสินแล้ว เราก็จะมี lucky draw lucky draw หลังจาก lucky draw ก็จะมีท่านที่นำปลากลับมาประกวด ท่านมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone แน่นอน เหมือนเดิม ท่านมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone แน่นอน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้สนุกกันนะครับ ครั้งนี้ถึงเราจะไม่ได้เจอกันคิดถึงทุกท่านครับ และก็ขอให้สนุกร่วมกัน ส่งมาครับ ส่งมา ท่านที่ปลาขาวก็ไม่ต้องกลัวครับ ท่านที่มันมี super white super black super gold เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ลองดูครับ ท่านมีเวลา condition ปลาช่วงนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คิดถึงทุกท่านครับ